สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ ในคลิปนี้ก็มาแนะนำเกมนะครับ Wayfinder นะครับ ก็เข้าตัวเกมมาเนี่ย ก็จอยเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรนะครับ ตัวเกมเนี่ย เล่นแบบอันนี้ผมเล่นแบบ 25 วัตต์เทอร์โบนะ ก็เล่นได้ดีเลยนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ 30 วัตต์เทอร์โบนะครับ ลื่นๆนะครับ ตัวเกมเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าจะมีจุด checkpoint ให้เรานะครับ ว่าให้เราเดินไปทางไหนนะครับ เหมือนคล้ายๆพวก God of War อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมี skill นะครับให้เราใช้ ถ้าเรากด L1 หรือว่า LB นะครับ จะมี skill ให้เราใช้ นี่ครับ เกมเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายลื่นๆ แล้วก็ภาพค่อนข้างสวยนะครับ สนุก นะครับ อันนี้เป็นแค่ช่วง เริ่มเกมนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบ อะไรยากมากมายนะครับ เนี่ยก็จะมี ชาร์จพลังนะครับ มีใช้กด skill นะครับ นี่ก็จะมีสอนว่า แต่ละ skill หรือก็กดท่านะครับ ว่ากดยังไงนะครับ ก็จะมีสอน ลองเล่นที่ 15 วัตต์ดูไหม10 วัตต์ผมบอกเลยว่าเล่นไม่ได้อยู่แล้วแหละ เนี่ยกระตกเลยครับ 15 วัตต์ เฮ้ย 15 วัตต์เล่นได้นะครับ เดี๋ยวลองฟันก่อน เล่นที่ 15 วัตต์ได้ครับ ลื่นๆเลย เดี๋ยวลองมาดู frame rate กันหน่อยไหม ดู frame rate หน่อยนะครับ ที่ 15 วัตต์ โอ้ frame rate 60 เลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย นี่ก็ถึงจุด checkpoint แล้วนะครับ ถ้าเป็น 25 วัตต์ล่ะ 25 วัตต์เฟรมก็ขึ้นประมาณ ไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเล่น 15 วัตต์ก็พอแล้ว ประหยัดแบต ที่จริง ตัวภาพเนี่ยคล้ายๆ Prince of Persia ภาคใหม่เหมือนกันนะ คล้ายๆกัน โอเคนะครับ ผมก็ แนะนำแล้วก็รีวิวเกม Wayfinder นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เกมสนุกครับ น่าเล่นนะครับ เอาไว้รอเมียครับ เล่นเพลินๆ ไม่ทำอะไรเนี่ย กด AB พร้อมกัน <coughs>